สวัสดีครับ ครับ ก็พบเจอกันอีกครั้งครับ จากที่ไม่ได้ ลงคลิปมานานนะครับ สวัสดีครับนะครับ สำหรับหมู่สี่บ้านหนองบัวนะครับ บ้านหนองบัวตะคงหนูพุกฟาร์มนะครับ <coughs> ติดขัดนะ ครับกับหมู่สี่หนูพุกฟาร์มนะครับ ก็คือที่ตั้งบ้านหนองบัวตะคงนะครับ นี่มารีวิวนะครับ นานแล้วไม่ได้ลงวิดีโอ หนูออกเยอะครับก็เลยอยาก อันนี้ เป็นโทนนะ ออกลูกมาได้ตัวเดียว นี่แม่กับลูกนะครับนี่ อันนี้อายุ2 เดือนครับหนูพุกอายุ2 เดือน สนใจทักมานะครับ เอาไปทำสายพันธุ์หรือว่าไปเลี้ยงต่อ ก็ไม่ดุครับเขาไม่ดุ นี่จะให้อาหาร นี่มา จับหน่อยจับหน่อย ถึงจะไม่ดุแต่ก็กัดนะครับนะเขามีฟันก็ต้องระวัง นะครับย่างเข้า3 เดือน จับได้นะครับ ไม่ดุ2 เดือนย่างเข้า3 เดือนนะครับนี่ หางใหญ่ครับ สังเกตที่คนได้ครับ สนใจก็ทักมานะครับเรามีจำหน่ายนะครับ ต่อมา2 เดือน ไปไหนหมด นี่มาทักทายแล้วนี่ นี่นะการเลี้ยงอยู่ในวง ล้อยางนะครับประยุกต์ใช้ ต้องมีพื้นปูนรองนะครับ ก็มีฟางนะครับช่วงนี้หน้าฝนก็มีฟางเก็บไว้เพื่อ ความอบอุ่นของเขา อันนี้บริเวณโดยรอบนะ อันนี้ผสมครับ1:3เว้ย1:2นะ จ้าเอแดงแดงนี่เพิ่งคลอดเลยครับนี่ โอ้ยเพิ่งคลอดเลย สวัสดีจ้า นี่แดงจ้อแดงเลย อันนี้อีกแม่หนึ่ง ไหนนี่สิดูลูกเองหน่อยดินี่ก่อนนี่ก่อน นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ลูกเขา แม่ทางนี้ลูกดำแล้วครับเอาลูกหายเอาไปไว้ไหนวะ ลูกไปไว้ไหน นี่นะครับแต่อีกคอกหนึ่ง ประมาณกี่ตัว1 2 3 6ตัวครับ อยู่ประมาณนี้ครับคลอดลูก6แต้ม6ตัวนะครับ คลอด2แม่นะครับนี่อีกแม่หนึ่งไหนดูลูก ลูกตัวนี้ไปไหนไม่รู้ หนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยลูกหายหมดเลย เขาซ่อนลูกไว้นี่นะครับ ไม่กลัวดีกว่า จะกัดลูก มี2แม่นะครับคลอดหนึ่ง อันนี้ลูกตัวหนึ่งนะครับอันนี้คลอดอีกตัวหนึ่ง อันนี้ตัวผู้นะครับ ไม่กวนดีกว่า ส่วนนี้ก็เป็นหญ้านะครับเป็นอาหารหนูที่ได้จากธรรมชาตินะครับ เขาก็กินนะครับหญ้า แอปเปิลคือกันนะครับแอปเปิลที่นิ่มแล้วที่เราไม่ รับประทานเราก็เอามาให้ได้ นี่ก็อีกแม่หนึ่งนะครับ6ตัวนะครับ สนใจพ่อแม่พันธุ์ทักมาได้นะครับ นี่อายุจะเข้า3 เดือนนะครับ สายพันธุ์สังขะนะครับลูกพุกใหญ่ เชื่องนะครับ นี่มา ขออภัยนะครับ กล้อง <coughs> มันแหว่งไปแหว่งมา2 เดือนเข้า3 เดือนครับนี่หนู เดี๋ยวชั่งให้ดู หนู2 เดือนย่างเข้า3 เดือน ดูคนก็รู้ครับหนู2 เดือน3 เดือน ตัวผู้ครับนี่ตัวผู้ ขึ้นตาชั่งปึ๊ก ครึ่งกิโลครับ หางขึ้นดิเอาหางขึ้นดิ ครึ่งกิโล หนูตอนนี้ก็กิโลอยู่ที่180ขึ้นไปนะครับ กิโล180อย่างถูกนะครับ ก็180 200ขึ้นไปนะครับจนถึง250ทีนี้ก็คลอดลูกนะครับลูกเขาอยู่นี่เขาห่วงเขาถมไว้นะครับไม่อยากให้เห็น ก็ไม่อยากรบกวนด้วย นี่ก็ลูกหนูอายุ1 เดือนครับ ไปเร็วเลยครับ อันนี้ก็เพิ่งจะ28 วันนะครับยังไม่ครบเดือนนะครับ นี่เพิ่งคลอดนะ เนี่ยเขาถมไว้นะถมลูกไว้ ไปต่อ อันนี้ก็ลูกหนูยังไม่ถึงเดือนนะครับ ยังไม่ถึงเดือนนะครับ แม่เขาเชื่อง เชื่องเกือบทุกตัวนะครับหนูที่นี่ นี่แม่เขา แม่หนู มาดูลูกหนู ประมาณนี้ครับลูกหนู ดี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 นี่ครับ เพิ่งลืมตาครับเพิ่งลืมตา แม่หนีแม่หนี อ่ะลงบ่อมา ลงบ่อไปหาลูกมา ลงบ่อไปหาลูกไป นี่ทำท่าจะคลอดนะครับ บ่อนี้ก็คลอดนะครับนี่ทำรังนะครับ มีลูกอยู่ข้างในกองฟางนี่นะครับ ลูกเขาอยู่นี่ครับ อันตัวผู้กับตัวเมียครับผสม1 ต่อ 2นะครับ ไปครับ ต่อเลย จะอีนี่แดงๆเลยครับ อันนี้สายธรรมชาตินะครับหนูศรีสะเกษนะครับตัวผู้ตัวผู้อันนี้ตัวเมียนะครับ มีลูกแดงๆกี่ตัวเนี่ย1 2 3นับเป็นคู่ครับ7ตัวครับ แหมห่วงลูกห่วงลูก บ่อนี้ครับคลอดลูกเช่นกันนี่ให้นมลูกอยู่เลย นะครับ ให้นมลูกครับ ไปต่อครับ ทางนั้นเรามาทางนี้นะครับ นี่ก็ให้ลูกครับ ดูนะครับกำลังให้นม ให้นมลูก ลูกเหลือกี่ตัวไม่ได้เช็ค บ่อนี้ไม่ได้เช็คลูก บางทีเขาก็กัดลูกนะครับลูก กี่ตัว โอ้เหลือเยอะอยู่ เยอะตัวอยู่ห่วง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  ต่อมาบ่อนี้ครับ นี่ ลูกเพิ่งลืมตานะครับ20 กว่าวัน นะครับ ยังไม่แยกนะครับ ยังไม่มีบ่อแยก เขาอยู่นี่ก่อนนะครับ ไปต่อเลย ฝาแตกหมด <laughs> จะอีนี่ นี่ก็สอง ลูกได้สองตัวครับ นะครับ เป็นคลอกแรกครับ ก็คือจริงๆคลอดเยอะกว่านี้ครับแต่เพียงแต่ว่าเขากัดบ้างเหยียบบ้างอะไรครับช่วงแรกๆที่เราไม่แยกคลอดจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับลูกจะเหลือน้อย ก็ไม่เป็นไรครับเรารอให้มันคุ้นแล้วก็ รอท้องสอง ท้องต่อไปนะครับ ปะมาอีกบ่อหนึ่ง บ่อนี้เหมือนกันครับนู่น นู่นนะครับ นั่นนะครับลูกเขา อยากรบกวนมากครับ งั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝาก ท่านใดที่สนใจ ในงานเกษตร แบบพอเพียงนะครับงาน หนูก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจแล้วนะครับตามที่รู้นะครับ สนใจพ่อแม่พันธุ์ก็ทักมานะครับที่หมู่ 4นะครับบ้านหนองบัวตะคงตำบลกู่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เส้นทาง บ้านหนองบัวให้น้อยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณครับ ที่รับชม